อะไรอะอะไรคือถ่ายอร่อยก็คือกินปุ๊บถ่ายปั๊บกินปั๊บถ่ายปุ๊บใช่ไหมเราไม่เก็บไว้ใช่ไหมคะก็คือกินตอนเช้าถ่ายตอนเย็นอะไรแบบนี้กินตอนเย็นถ่ายก่อนถ่ายตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะคือได้ดูดสารอาหารเสร็จปุ๊บก็มีการขับถ่ายเลยนะคะโอเคนะมา เราจะมาส่งแฟกกันเลย <laughs> นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัวที่1ค่ะเพิ่มไฟเบอร์วันนี้ให้อยู่2ตัวด้วยกันนะคะตัวแรกเลยเดี๋ยวหลายคนก็อาจจะแบบว่างงๆในเรื่องของการเพิ่มไฟเบอร์ตัวนี้คือไฟเบอร์ไหมคะจริงๆแล้วน้องไม่ได้เป็นไฟเบอร์โดยตรงแต่ว่าน้องเป็นวิตามินที่จะช่วยนำพาสารอาหารทั้งหมดในบริษัทซูเรียนเข้าสู่เส้นเลือดเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่กระแสเลือดหลายคนไม่ทราบ กินอาหารเสริมเข้าไปทำไมไม่เห็นผลกินแล้วไม่ค่อยรู้สึกเลยเพราะไม่มีตัวเปิดค่ะตัวเปิดทวาร <laughs> ตัวเปิดเนตรค่ะคือตัวนี้เลยนะคะนี่เลยน้องจิ๋วและแจ๋วค่ะ หลายคนบอกเฮ้ยมาเกี่ยวอะไรกันกับน้องวิตามินซีซูบีของเรานะคะตัวนี้เป็นสารประกอบของส้มนะคะ1เม็ด300มิลลิกรัมนะคะซึ่งจะเป็นตัวเปิดตัวแรกนะคะสำหรับวิตามินซีเนี่ยเป็นส่วนในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอแล้วก็ช่วยชะล้างสิ่งสกปรกสารพิษสารเคมีซึ่งอุจจาระเราก็จัดว่าเป็นสิ่งสกปรกเป็นสารพิษแล้วก็เป็นสารเคมีถูกต้องไหมคะพอตัวนี้เรากินน้ำร่องเข้าไปค่ะมันจะช่วยให้ร่างกายของเราดูดซับวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุแล้วก็อาหารเสริมที่เรากินตัวอื่นนะคะตัวนี้ควรเป็นตัวแรก number one ในการกินอาหารเสริมนะคะสำหรับทุกโรค <laughs> พูดอย่างนี้เลยละกันนะคะเพราะว่าวิตามินซีซูบีของเรา1เม็ดเนี่ยจะได้รับการดูดซึมแบบ 100% ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากินวิตามินซีของท้องตลาดเนี่ย1เม็ดมันก็ 1,000 มิลลิกรัมบ้าง500 มิลลิกรัมบ้างบางที 1,500 มิลลิกรัมบ้างบางทีดูดซึมไม่หมดนะคะเพราะร่างกายของเรารับได้ครั้งละ500ซึ่งเราใส่มา300ทำไมใส่มาน้อยกว่า500เพื่อให้ดูดซึม 100% คือไม่ต้องเกินถ้าเกินฉี่ออกขาดไม่เป็นไรกินเติมได้นะคะ <laughs> นี่คือเป็นนวัตกรรมส่วนบริษัทนะคะเป็นลิขสิทธิ์เลยของบริษัทเรานะคะก็จะตอบโจทย์นะคะส่งแฟกไม่ออกบอกเลยนะคะตัวนี้ช่วยได้เพราะว่าท้องลำไส้ของเรานะคะมันขาดไฟเบอร์ขาดวิตามินขาดเกลือแร่ถูกต้องไหมคะเจ้าวิตามินซีเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ผนังเซลล์นะโดยเฉพาะลำไส้ของเราสำหรับคนที่ถ่ายไม่ออกเบ่งนานๆก็จะเป็นอะไรคะเป็นแผลแล้วก็รวมถึงลิซซี่ถูกต้องไหมลิซซี่จะมานะคะน้องลิซซี่ไม่ใช่นางเอกละครช่อง3ช่อง7นะคะลิซซี่ดวงอะค่ะ <laughs> นะ นั่นมันลิชชี่นะคะ <laughs> บอกแม่นลิซซี่นะ นะคะก็คือตัวนี้ก็จะไปช่วยซ่อมแซมเซลล์เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะเพราะว่าเส้นเลือดแดงเส้นเลือดฝอยเนี่ยเวลาคนที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้มันจะแตกแล้วมันจะเป็นแผลในไหนคะแผลในลำไส้เราเนี่ยแหละตัวนี้จะเป็นตัวแรกแล้วก็นำพาวิตามินทั้งหมดแบบเข้าสู่ร่างกายได้แบบโอ้โหดีเยี่ยมแล้วก็สุดยอดมากเลยนะสำหรับวิตามินซีซูบีของเราทานไปเลยค่ะวันละ 3-4 เม็ด ไม่ต้องกลัวนะคะ วันหนึ่งเกิน 1,000 มิลลิกรัมได้ ไม่ควรเกิน 1,500 มิลลิกรัมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ถือว่ากำลังดีแล้วก็พอควรพอเหมาะนะคะนะคะจัด